สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลา ห้าสาม นะครับ โจทย์ให้ R แทนเซตของจำนวนจริง ให้ F เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของ R คูณ R โดยที่ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า และ g เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของ R คูณ R โดยที่ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง ถ้า a เป็นสมาชิกของ R และ g inverse O f inverse ของ a เท่ากับ สี่ แล้ว fog ของ สอง เอ มีค่าเท่าไหร่ โจทย์ถามหา fog ของ สอง เอ แปลว่าพี่แบงค์จะต้องแก้สมการหาค่า a ให้ได้ก่อน ถูกไหมครับ ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์มี g inverse O f inverse ของ a มีค่าเท่ากับ สี่ พี่แบงค์ก็เปลี่ยนให้มันเป็นวงเล็บอะครับ มันก็คือ g inverse ของ f inverse ของ a มีค่าเท่ากับ สี่ ตอนนี้สมการของเราเนี่ยมันเป็นแต่ f กับ g การที่อยากจะหา g inverse พี่แบงค์จะต้องไปสร้าง inverse ของฟังก์ชันออกมา หรือไม่ก็พี่แบงค์นึกถึงอีกอย่างหนึ่งคือ f ของ x เท่ากับ y เราสามารถย้าย f ไปอีกข้างหนึ่งเลยกลายเป็น f inverse ของ y แบบนี้ได้ <coughs> ดังนั้นพี่แบงค์ก็สามารถย้ายข้างมันกลับมาได้เช่นกัน จึงทำให้พี่แบงค์ย้าย g inverse ไปอีกข้างหนึ่ง ฝั่งนี้เหลือ f inverse ของ a มีค่าเท่ากับ จี สี่ แล้วพี่แบงค์ก็ย้าย f inverse ไปอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยกลายเป็น a เท่ากับ f ของ จี สี่ โอเค ทีนี้ตอนนี้พี่แบงค์ก็เลยรู้แล้วว่าจะแก้สมการหา a ยังไง a คือค่าของ f ของ จี สี่ ถ้าเราอยากหา จี สี่ เราก็เอา สี่ ลงไปแทนค่าในที่ x ของ g มันก็เลยกลายเป็น f ของ สองคูณสี่ บวก หนึ่ง สองคูณสี่ ได้ แปด แปด บวก หนึ่ง ได้ เก้า ดังนั้นก็หาค่าของ เอฟ เก้า เอฟ เก้า ก็คือการเอา เก้า ลงไปแทนใน x ของ f ก็เลยกลายเป็น สามคูณเก้า ลบ ห้า สามคูณเก้า ได้ ยี่สิบเจ็ด ลบ ห้า ก็เลยกลายเป็น ยี่สิบสอง ดังนั้นตอนนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับพี่แบงค์กำลังจะหา fog ของ สอง เอ ซึ่งก็คือ fog ของ สองคูณยี่สิบสอง หรือก็คือ fog ของ สองคูณยี่สิบสอง ก็คือ สี่สิบสี่ พี่แบงค์เปลี่ยนให้มันเป็นวงเล็บของ g สี่สิบสี่ ด้วยนะครับ G สี่สิบสี่ หายังไง พี่แบงค์บอกอ่ะเคลียร์ตรงนี้ก่อนละกัน G สี่สิบสี่ ก็คือการเอา สี่สิบสี่ ลงไปแทนค่า ก็เลยกลายเป็น สอง คูณ สี่สิบสี่ บวก หนึ่ง หรือก็คือ f ของ แปดสิบแปด บวก หนึ่ง ก็กลายเป็น แปดสิบเก้า มันก็เลยกลายเป็น สาม คูณ แปดสิบเก้า ลบ ห้า พี่แบงค์เอา แปดสิบเก้า ลงมาแทนตำแหน่งนี้นะครับ สาม คูณ แปดสิบเก้า ได้ สองร้อยหกสิบเจ็ด แล้วลบด้วย ห้า ก็เลยกลายเป็น สองร้อยหกสิบสอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้พี่แบงค์ก็เลยตอบ สองร้อยหกสิบสอง ครับ อย่าลืมเรื่องของการย้ายข้างไปย้ายข้างมาของ f อย่างนี้นะครับ เป็นตัวที่ทำให้เราไม่ต้องสร้าง inverse ช่วยเราได้เยอะทีเดียวในข้อนี้ โอเคนะครับ